คนที่นี่มีความรู้สึกสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทวดนาค หลังจากนั้นก็เลยมีการมาทำศาลให้ท่านจนมาเป็นวัดนาคาธรรมาราม
จังหวัดกระบี่นะครับ
ค่ะ
มันมีนิทานปรัมปรานะครับ
ค่ะ
เราก็มีแหลมหางนาคเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ มีหงอนนาคเกิดขึ้น
ค่ะ
นั่นก็เชื่อว่านิทานเรื่องนี้มันน่าจะเกี่ยวพันกัน
ไปที่เขาหงอนนาคเนี่ย พูดเลยว่าสะดวกสบาย <laughs> ประเด็นคือดูเสียงฟังเสียง เขาบอกว่าสะดือนาคกับบ่อน้ำตานาคเนี่ย
ค่ะ
มันคือ บุตรหมายน้ำเนี่ยเส้นเดียวกัน คือน้ำไหลไปเส้นเดียวกัน
เป็นไปได้ยังไงอะเพราะว่ามันอยู่ไกลกันนั้นเนี่ย
ขอให้โชคดีปัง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 
ขอให้ตากล้องโชคดี
ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ไม่ได้ยากเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้อันตรายถึงขั้นมาไม่ได้แล้วที่สำคัญก็เพื่อมาเห็นวิวที่มีคุณภาพขนาดนี้
ร่วมเดินทางโดยเมืองไทยประกันชีวิต อุปกรณ์พร้อม อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี
โอ้ มาถึงแล้ว
ถึงแล้วที่สัญญากันไว้ว่าจะพาเบสขึ้นเขาหงอนนาค
ตื่นเต้นมากค่ะตอนนี้
ตรงนี้ที่เรากำลังจะขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่พพนี่คือพีพีนะพพ4จากอัญญาวีมาก็แป๊บเดียวนะคะซึ่งการเดินทางขึ้น
อืม ค่ะ
ไปที่เขาหงอนนาคเนี่ย พูดเลยว่าสะดวกสบาย
เที่ยวไป Like a Local ค่ะ
จะไปเดินแฟชั่นที่ไหนเนี่ย อ่ะเดี๋ยว
<laughs> วันนี้เราเดินทางกันสะดวกสบายมากเลยค่ะ
นี่เลย
ค่ะ
คันนี้เลยนี่
นี่
MG Extender
ค่ะ
กระบะพันยักษ์ ที่แบบโอ้โหไปไหนมาไหนแบบว่าสะดวกสบาย
กว้างขวางแข็งแรงปลอดภัย
ที่สำคัญก็คือนี่
นี่
ท้ายกระบะเนี่ยนะคะเรามีผ้าใบปิดกระบะเนี่ย
ค่ะ สะดวกสบายมากแล้วก็
สะดวกสบายรูดได้ง่ายหยิบของหยิบอะไรได้ง่าย
ค่ะอย่างทริปนี้เรามากันหลายวันมันก็จะแบบ adventure หน่อยใช้ของเยอะหน่อย
การเดินขึ้น
ค่ะ
ที่เขาหงอนนาคสิ่งนี้ต้องเตรียมนะคะ
ค่ะ
น้ำนั่นเอง
น้ำเราเตรียมมาค่ะ
<laughs> ต้องเตรียมน้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมคือ ใจ
อืม
และสติ
ใช่
ปัญญาเก็บไว้ที่นี่
ค่ะ
ไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปค่อยว่ากันแต่ว่าเราไม่ได้เดินไปสองคนนะ
อ่า
จริงๆอ่ะเรามี
เจ้าหน้าที่เหรอคะ
ใช่มีพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยพาเราไป
รออยู่ มีผู้ชายรออยู่
ผู้ชายรออยู่
หาผู้ชายดีกว่า
ไปหาผู้ชายกันก่อนไป
ไปค่ะ
น้องเบิร์ตนี่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาตินะคะก็เดี๋ยวเราก่อนจะขึ้นไปขอถามข้อมูลสักนิดนึงก่อนช่วงโควิดแบบนี้ต้องมีมาตรการอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
มีมาตรการ
ไหมคะ
จะตรวจอุณหภูมิวัดอุณหภูมิก่อนครับก่อนจะเข้าครับแล้วก็ขอดูเอกสารการฉีดวัคซีนมาแล้วครับผม
แล้วตรวจ ATK ด้วย
ใช่ครับผม
อย่างพวกเรา ATK มาเรียบร้อยวัคซีนแบบว่าเต็มพิกัดเลยถ้าเดินขึ้นไปเราสามารถปลดแมสได้ไหมคะ
ก็ได้ครับเพราะว่าขึ้นเขาก็มันใส่แมสก็ไม่
อ๋อ ไม่
หายใจไม่สะดวกครับผมมันอันตรายด้วยครับเดี๋ยว
ค่ะ โอเคคุณเบิร์ตใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
เบสโอ้ยเนื้อคู่
<laughs>
ไป
ตัวเท่ากันด้วยนะเบส
ขึ้นเขากับเนื้อคู่ค่ะ
แหมเดินนำเลย
ตอนนี้เดินนำก่อน
มั่นใจปกติคนเขาเดินขึ้นเดินลงเนี่ย
ประมาณ2 ชั่วโมงครับผมเดินลงก็ประมาณ2 ชั่วโมงเช่นกันถ้าร่างกายแข็งแรงก็อาจจะเร็วกว่านั้นนิดนึงก็ได้ครับ
เป็นคนแข็งแรง
<laughs>
อากาศดีมากๆเลยค่ะพี่ไอ ชอบอ่ะ
ช่วงนี้มันอาจจะเหนื่อยสักหน่อยครับ
ชันไปนานไหมคะตรงนี้
2 กิโล
2 กิโลอ๋อ bye bye เฮ้ย ชอบอากาศมากเลยค่ะถ้าใครจะมาเนี่ยแนะนำว่ามาช่วงแบบนี้ได้เลยนะคะพี่ไอ
ค่ะ
อากาศไม่ร้อนมากเพราะยังเช้าอยู่
ครับครับผม
สูดได้เต็มปอดอะ
เขาเปิดให้เข้าเนี่ยกลุ่มแรกเวลาไหนคะ
8 โมงเช้านะครับผม
อ๋อก็คืออย่างนี้เลย
ครับผม
ก็คือคุณก็สามารถมาดูพระอาทิตย์ขึ้นได้แหละแต่ต้องทำเรื่องขอให้เป็นเรื่องราวคือจะขึ้นมาเองเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วถ้าอย่างเป็นนักท่องเที่ยวทั่วๆไปล่ะคุณเบิร์ต แบบถ้าเขามาถึงปุ๊บเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่พาเดินด้วยแบบนี้ไหมหรือว่าเขาสามารถเดินเองได้
ก็สามารถเดินเองได้ครับผมเพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็ จะขึ้นเวร ผลัดเวรขึ้นอยู่ทุกวันครับผม
อ๋อมีเจ้าหน้าที่เดินไปเดินมาอยู่แล้ว
ครับผม
ใส่ชุดแบบนั้น
ไม่ชอบคนใส่ชุดเดินป่าแบบนั้นเลย รู้สึกมันหยาม <laughs> เขาแต่งตัวถูกระเบียบ ชุดเดินป่า แต่เราก็ถูกระเบียบในเรื่องรองเท้าแหละไม่เหมือนใครบางคน แต่งตัวดูเดินป่าดิมันมาเดินแฟชั่นแคทวอล์กไหนก็ไม่รู้นู่น ประเด็นคือดูเสียงฟังเสียงประเด็นคือมันเดินเร็วมาก จะรีบเหรอ
ไม่ได้รีบเลยค่ะ
นัดใครไว้เหรอ
แต่ว่ามันบ่งบอกถึงสมรรถภาพทางร่างกาย
ชาวบ้านก็ขึ้นมาแบบกราบไหว้อะไรของเขาอยู่แล้วถูกไหมเขาก็มีความเชื่อ
ครับผม ครับผม
คนกระบี่เนาะ
ค่ะ
เชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้ว
เราเข้าสู่กิโลที่2ด้วยกันนะคะต้องทำเป็นหลอกตัวเองว่าไม่เหนื่อยค่ะแล้วมันก็จะแบบไม่เหนื่อยเลย
พี่ก็ไม่เหนื่อย
แล้วก็ สู้เขาไป คุณไอคะกิโลครึ่งผ่านไปแบบสดชื่นและสบายมาก
สบายมากโหยังแข็งแรงอยู่เลย
อ้าว
มันเดินเร็วมาก
เข้าสู่สะพานไม้จุดแรกไปค่ะ
ห้ามแซงนะ
อย่ามาทำหน้ามีเป็นความมีผู้สูงวัย
ระวังนะครับ
โอ้ยผู้ชายเป็นห่วงบอกระวังนะคะ
ตอนพี่ขึ้นน่ะเบิร์ดไม่พูดเลยสักคำ น่าจะทิ่มลงไปแล้วพอเบิร์ดขึ้นน่ะระวังนะครับ
ก็ดูหน้าด้วย ไปค่ะ
เบื่อมากเลยเนี่ยเบื่อเบิร์ดแล้วเริ่มเบื่อแล้ว
ไม่เหนื่อยค่ะ
การเดินทางอย่างเงี้ยความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง อยู่ที่ระหว่างทางเราเจอสมบัติของชาติ
โอ้
เป็นของสำคัญด้วยไม้กฤษณาหรือว่าไม้หอมนะ เป็นไม้ที่เขาเรียกว่าอนุรักษ์แล้ว
ใช่ครับผม
ขึ้นทะเบียนห้า
ห้ามตัดเลยครับผม
มตัด
เป็นไม้ที่อยู่ในวรรณคดีหลายๆเรื่องด้วยนะคะ
เหรอ
ครับ
เวลาขึ้นเนี่ยรอบแรกเนี่ย8 โมงถูกไหมคะ
ครับผม
แล้วเวลาลงเนี่ยอย่างแบบดึกสุดมืดสุดเนี่ยที่จะปลอดภัยกี่โมงคะ
6 โมงต้องลงไปถึงที่นู่นแล้วที่หน่วยครับ
อ๋อต้องอยู่งั้นก็ต้อง
ลงแต่4 โมง
3 โมง
ครับผม เพราะว่า ก็ปิดอ้ามขึ้นเขา บ่าย 2ครับผม
งั้น3 โมงไอ้รอบที่อยู่ข้างบน3 โมงก็ต้องลงแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอความยากระดับ2ที่ยากขึ้นไปอีก
อ๋อเหรอคะ
ใช่
อ๋อเมื่อกี้มันไม่ยากเหรอคะน่ะ
แค่ระดับ1
เขาบอกว่าปลวกเป็นแมลงสังคมเขามีการแบ่งกันทำหน้าที่อย่างเป็นระบบแต่ละวันนะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอย่างเข้มแข็งเช่น ปลวกที่เป็นนางพญาราชาและวรรณะสืบพันธุ์มีหน้าที่ต้องเพิ่มจำนวนสมาชิกในรังพวกทหารทำหน้าที่ปกป้องคุ้มกันและปลวกงานผู้เป็นประชากรของเมืองทำหน้าที่ซ่อมสร้างโพรงรังและหาอาหาร
งั้นแสดงว่าคำว่าหน้าที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคุณจะอยู่ในหน้าที่อะไร
อืม
คุณเป็นตัวเล็กตัวน้อยไงคุณสำคัญ ร่วมเดินทางโดย รถยนต์ MG
เขาบอกว่าธรรมชาตินั้นน่าพิศวง วัฏจักรต่างๆได้ดำเนินหมุนวนไปไม่สิ้นสุด
อืม
เมื่อหนึ่งชีวิตได้สิ้นสุดลง อีกหลายชีวิตจะเริ่มต้น ดังที่เห็นเมื่อไม้ใหญ่หนึ่งต้นล้มลง แสงและปัจจัยใต้ร่มของมันก็จะได้เปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นโอกาส ให้เหล่าเมล็ดพันธุ์ที่ตกอยู่ ได้เจริญขึ้นเป็นต้นกล้า เติบโตและแข่งขันกัน เพื่อจะขึ้นไปเป็นไม้ใหญ่ต่อไป
นี่มันเป็นวัฏจักรของธรรมชาติจริงๆด้วยนะ
ใช่คนเขียนเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่ตัวใหญ่ก็ต้องหลีกทางให้ เป็นวัฏจักร
ดังนั้น แบบชีวิตทุกชีวิตนะคะ มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะจากไปอยู่แล้วเราไม่สามารถที่จะยึดโยงทุกอย่างไว้กับตัวเราได้สุดท้ายเราก็ต้องจบลง
ถูก
แล้วก็การจบลงของจุดจุดหนึ่งมันคือการเริ่มต้นของอีกสิ่งหลายสิ่งมากมาย เป็นเรื่องธรรมชาติ
เนี่ยเราดูสิต้นไม้เล็กๆเห็นไหมเนี่ยเขารอแสงแดดอยู่เห็นไหม
เนี่ยได้สัมผัสธรรมชาติและได้สัมผัสธรรมดาของชีวิตด้วย Life and Loss
สบาย เพิ่ง2 กิโลเองอีก 2.7 กิโลครึ่งทางละ อันนี้คือจุดชมวิวจุดที่1ห้างเบสตรงนี้คือหมู่เกาะห้อง
ค่ะ
ที่เวลาเรานั่งเรือไปนั่นน่ะหมู่เกาะห้องมีเกาะยาวใหญ่เกาะยาวน้อย หนึ่งจุดที่ให้เราพักหายใจหายคอกันอีกสักหน่อยนึง คุ้มไหม
ก่อนจะไปต่อ
คุ้มไหม
คุ้มนะ
ยิ่งสูงยิ่งสวย
ไป
เห็นไหมเวลาพี่อยู่ที่สูงแล้วพี่จะสวยขึ้นเรื่อยๆนะพี่ยิ่งสูงยิ่งสวย
เมคอัพไปหมดแล้ว
เกานมครับก็เรียก
เขาพนม
สวย
ที่แดงๆนี่คือเสม็ดแดง
ครับผม ครับผม
ไม่ใช่ใครเอาไปทาสีนะ เสียงแมลงหรือเสียงอะไร
จักจั่นครับ
จักจั่นอ๋อฤดูกาลนี้จักจั่นผสมพันธุ์เหรอ เขาร้องทำไมอ่ะเบิร์ตถามเขาไหม
อีก1 กิโล จะถึงที่ เราอยากไปแล้วค่ะ จุดชมวิวทิวทัศน์เขาหงอนนาค แล้วก็เบสอยากไปเห็นบ่อน้ำตานาค
ซึ่งเราไปดูสะดือนาคมาแล้วเขาบอกว่าสะดือนาคกับบ่อน้ำตานาคเนี่ย
ใช่ ค่ะ
มันคือ หมุดหมายน้ำเนี่ยเส้นเดียวกัน คือน้ำไหลไปเส้นเดียวกัน
เป็นไปได้ยังไงอะเพราะว่ามันอยู่ไกลกันนั้นเนี่ยนะคะ
ก็น้ำจากบนเขาไง
อ๋อไหลไป
เป็นเส้นเดียวกันปุ๊บข้างใต้ก็จะเป็นสะดือนาค
สะดือนาค
ที่มีน้ำผุดอยู่ตลอดเวลาเขาบอกน้ำไม่เคยเหือดแห้ง
ถึงแล้วพี่ไอที่เบสอยากเห็น
น้ำตานาคน้ำตาศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นตำนานพญานาคเขาหงอนนาคแห่งนี้แหละ
อืม อืม
เขาบอกว่าชาวบ้านเชื่อกันว่าพื้นที่ละแวกนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของพญานาคตามคำตำนานบอกเล่ากันเก่าแก่เลยนะแล้วก็สืบต่อกันมาเนี่ยโดยตำนานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นต้นกำเนิดของชื่อสถานที่ต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับพญานาคทั้งเขาหงอนนาคหนองทะเล เขาแหลมหางนาคแล้วก็ที่นี่ ที่เป็นจุดจบของเรื่องราวความรัก
อ
ระหว่างพญานาคื
ม
เนี่ยเรื่องราวความรักของพญานาคที่ต้องหลั่งน้ำตา
ที่ต้องหลั่งน้ำตาออกมา
โอ้ก็เลยเกิดเป็นบ่อน้ำตานาคเขาบอกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยจะมีความใสตลอดทั้งปีเลยเชื่อว่าถ้าเราอธิษฐานแล้วก็เอาน้ำมาลูบหน้าก็จะสมหวัง
โอ
แล้วก็เป็นสิริมงคล
้
เนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ย
อืม
ก็คือมีน้ำหยดลงมามันก็คือน้ำจากภูเขาอะนะคะ บนนี้ก็น่าจะบริสุทธิ์ทำให้น้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ได้นะ
เบสจะขออนุญาตเอามาลูบหน้า
อ่ะเชิญค่ะ
ตามความเชื่อก่อนเลยนะคะ
เชิญค่ะ ใสเลย ถ้าใครสายพญานาคนะ
จิต
น้ำจืด
เย็นด้วยครับผม
ใช่น้ำจืดเย็นชื่นใจถ้าเราได้ดื่ม น้ำตาพญานาคนะ แล้วก็เอาน้ำมาประพรมตามความเชื่อของเรานะคะก็ถือว่า นะเราต้องโชคดี
เฮ้ยสดชื่นมากเลยค่ะ
ใช่ตอนนี้สิ่งแรกที่เราได้จากน้ำเลยคือสดชื่น่
สดชื น
ปัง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 
ขอให้ตากล้องโชคดี
ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะโชคดีค่ะโชคดีค่ะ
เฮงเฮงปังปัง
สปอนเซอร์เข้าด้วยค่ะสาธุ
ค่ะสาธุ
ก็ขอให้ทุกคนรักษาความสะอาดด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติก็อย่า
ค่ะ
เอาขยะหรืออย่าเอาอะไรที่แบบโดยเฉพาะมือเราอย่าไปวักนะนี่เขามีกระบอกให้นะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าเอาขวดหรือขยะอะไรมาทิ้งไม่ได้เลย
บางคนอาจจะมีขวดมาแล้วก็เอาขวดจุ่มไปไม่ได้เลยยิ่งตอนนี้นะเรื่องของโควิดเราก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แม่ฉันกับพ่อฉันจะต้องได้กินน้ำตาพญานาค
อ๋อเป็นมุ่งมั่นนะ
เฮ้ย
มาถึงลานแล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็นจุดชมวิวค่ะพี่ไอ
โหยชอบจังเลยอ่ะ
เขาทำภาพเทียบเคียงเลย
คือ ใช่ นั่นไงแหลมจมูกควายเห็นไหมที่เป็นแหลมออกมาตรงนั้น
อ๋อ
เฮ้ยเป๊ะต้องยืนตรงนี้แล้วเห็นเป๊ะเลยนี่อ่าวท่าเลนที่เป็นอ่าวตรงนี้เกาะโคดเกาะซีเร
อ๋อ แล้วก็รัชดาห้วยขวางอ๋ออยู่คนละที่
ไม่ใช่อยู่คนละที่ว่า
อ๋อเหรอ
<laughs> ตรงนี้เราเห็น
แล้วเข้าเขาหน้าหมี เออเหมือนจริงๆด้วยนะน่ะ แล้วก็เขากลม
เนี่ยแหละ ตอนขึ้นหงอนเนี่ยแหละจะชันหน่อย
อึ๊บ ป๊าด ยังไง
อียะ
ฉันอุ้ยผู้ชายช่วยฉัน
โอ้ย
โอ้
คุ้มอ่ะคุ้ม
ใช่ค่ะ
คุ้มค่ามากๆนี่คือจุดสุดยอดละของเขาหงอน
จุดสูงสุด
เขาหงอนหน้านะคะ
ใช่ต้องขอบคุณที่ชวนเพราะว่าเบสเห็นอะไรหลายอย่างมากเลยนะระหว่างเดินขึ้นมาเนี่ย
แล้ว ค่ะ ค่ะ
จริงๆมีความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ที่ได้เห็นอะไรหลายๆมุมมองเช่นเบสว่ายิ่งได้เห็นยากอะยิ่งมีค่า เนาะ
มันต้องแลกกันอะ
ใช่
ถ้าคุณอยากมาเห็นในความเมื่อคุณต้องเอาเหงื่อเอาแรงกายแรงใจคุณมาแลกกันไม่ใช่มากันได้ง่ายๆ
ใช่ใช่ ใช
ดังนั้นเนี่ยก็ชวนกันมานะคะที่เขาหงอนนาคแห่งนี้นะเดินมาเรื่อยๆเพลินๆสบายๆเหนื่อยก็พักไม่ต้องรีบไม่ต้องแข่งกับใคร
่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็นี่แหละคือเขาหงอนนาคค่ะ
ค่ะ
ภารกิจเราเสร็จสิ้น
complete แล้วค่ะวันนี้ สวยสุดๆต้องมาดูเอง
ถึงแล้วถึงแล้ว1 2 3งดงาม
ร่วมเดินทางโดย anyaveetubkaekbeachresort
โอ้โหเป็นไงบรรยากาศ
ดีมากอันนี้คือ finale สุดๆของทริปนี้เลยค่ะ
เห็นไหมเขาเรียกว่าเราต้องจบแบบอะไรนะประทับใจ
ต้นตื่นเต้นกลางกลมกลืนจบจับใจอุ้ยสอนดีต้องมาเรียนด้วยกัน
เห็นไหม <laughs>
<laughs> tie-in แล้วหนึ่ง <laughs> ค่ะ
ใช่ไหม tie-in ไปแล้วก็นี่เห็นไหมเราจะจบจับใจเลย
ค่ะ
นั่งกินแบบชมทะเลเลยตามชื่อของห้องอาหารตรงนี้
อ๋อ
ห้องอาหารชมทะเลของอัญญาวีทับแขก
ค่ะ
รีสอร์ทนะคะ
จริงๆที่นี่มี2ห้องก็คือชมทะเลจะอยู่เนี้ยริมทะเลเลยแล้วก็มีวินบลูข้างบนนะคะก็จะเป็นจัดเลี้ยงได้สวยได้เห็นทั้งสองที่แล้วควร
อ่า ที่นี่เนี่ยก็เปิดตั้งแต่เช้า
ค่ะ
7 โมงนะจนถึง 3 ทุ่มเลยนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเราพักที่นี่เนี่ยค่ะที่อัญญาวีทับแขกเนี่ย
อ๋อ อืม ค่ะ
เหตุผลคือ ใกล้มากใกล้อุทยาน
ใกล้ ค่ะใกล้เขาหงอนนาคมาก่ๆคือลงมาแล้วมันแบบกระหืดกระหอบหิวอะค่ะ
ใช มาอาบน้ำอาบท่าอย่างเราก่อนแล้วก็นี่
แล้วพอ ใช่ แล้วก็มาทานอาหารที่นี่เพราะว่าอาหารที่นี่เนี่ยเขาการันตีความเป็นแบบเหมือนเป็น
ดินเนอร์
modern Thai food
แนะนำดีกว่าค่ะว่าตรงหน้าเบสฝั่งนู้นเนี่ยก็คือเป็นอาหาร
ค่ะ
signature ของเขาเลย
ใช่เขาบอกว่าเป็น signature เมนูนะคะก็คือมัสมั่นคืออย่างเบสคนใต้เบสจะชอบกินมัสมั่นมากแล้วอย่างกระบี่เนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมของพี่น้องมุสลิมกับพี่น้องไทยพุทธอยู่ด้วยกันมัสมั่นเนี่ยก็เลยต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ
เนาะ
ใช
แค่นี้พี่ก็ยังได้กลิ่นแล้วเลยนะ
่ อืม
ต่อมานี่ฟิวชั่นขึ้นมาอีกหน่อยห่นึ่งก็เป็นพิซซ่า
นี พิซซ่าหน้ากระเพราไก่
แต่ไม่ใช่ เห็นไหมพิซซ่ายังเป็นหน้ากะเพราไก่แล้วก็ดูน่าทานด้วยหอมมากด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ
อ่ะส่วนอันนี้เสียบไม้มาเลยก็คือ
ต้องมีเลยอันเนี้ยเป็นทอดมันกุ้งค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะเวลาเรามาทะเลใช่ไหมคะก็จะแบบสามารถทำมาเป็นฟิวชั่นนั่นนู่นนี่ได้เดี๋ยวต้อง test ว่าแบบเฮ้ยมันสวยแล้วมันอร่อยไหม ค่ะ
อันนี้ตรงหน้าพี่นี่คือน้ำยาปูเส้นหมี่
เส้นหมี่น้ำยาปูนี่
เส้นหมี่น้ำยาปู
ต้องโดนนะคะต้องโดนเพราะว่าเป็น signature ของภาคใต้นะรสชาติเจ้มจ้น ค่ะ
ในส่วนของเครื่องดื่มเนี่ยคุณอยากจะทานรสชาติแบบไหนถามเขาได้เลยนะคะเป็นมีทั้งม็อกเทลค็อกเทลแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆเยอะแยะเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลย ได้เลยได้เลยค่ะ
อ่ะแขกรับเชิญที่น่ารักของเราน้องเบสนะ2
ค่ะ
episode แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับกระบี่
ชอบมากเพราะว่าเคยมากระบี่หลายครั้งแต่ว่าไม่เคยเห็นในมุมมองนี้เลยแต่พอได้มาเที่ยวแบบคนที่นี่เที่ยวเที่ยวตามความเชื่อเที่ยวตามประเพณีเที่ยวตามชีวิตจริงของคนที่เนี่ยเบนมีมุมมองการท่องเที่ยวเปลี่ยนไปเลยโอ้โหมันมีชีวิตชีวาอยู่ในนั้นเห็นจิตวิญญาณของสถานที่ที่เบสไปทุกที่เลยใน2 episode นี้ค่ะเบสชอบมากเลย เหมือนกับวันนี้ที่เบสได้ไปเขาหงอนนาคเบสมีความรู้สึกว่าเพราะมันไปถึงยากมันจึงมากคุณค่าเบสมีเรื่องราวที่อยากเขียนถึงเขาเยอะมากเลยอ่ะ
เขาจะมีแง่คิดจากธรรมชาติอะส่งต่อมาให้เราอยู่เลยตลอดเส้นทางทำให้เราอะ
อืม อืม ใช่
หายเหนื่อยบ้าง
ชอบมากๆต้องขอบคุณมากเลยค่ะที่ชวนมาเที่ยวไป Like a Local <laughs> ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณเบสมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่
ค่ะ
ทุกที่ที่เราไปขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตค่ะดูแลเราตลอดเส้นทางการเดินตลอดทางของเรานะคะเที่ยวไป Like a Local นะคะที่สำคัญขอบคุณโรงแรมนี้นะคะอัญญาวีทับแขกบีชรีสอร์ทนะคะซึ่งเป็นโรงแรมที่เรา พักมาแล้วแบบรู้สึกสบายดูสิ
ปลอดภัยสะอาดค่ะ
ห้องเนี่ยริมทะเลเลยเนี่ยดูสินอนฟังเสียงคลื่นโครมๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญรถ MG Extender เป็นกระบะพันยักษ์ที่แบบนั่งสะดวกสบายมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะแล้วโดยเฉพาะการลุยแบบนี้
ค่ะ
ขนของนะคะมีผ้าใบปิด
ปิดกระบะ
ผ้าใบปิดกระบะนี่แบบว่าถือว่า
สะดวก
คือถ้าฝนตกเราก็ไม่กลัวเพราะว่าเขาก็กันฝนกันฝุ่นได้อย่างดีเลย
ใช่ ค่ะ
ก็ฝากด้วยค่ะติดตามการเดินทางของเราทั้งทุกช่องทางเลยนะคะ IE Channel ย้ำ IE Channel ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าไปไหน ก็มาดูกันละค่ะ มาลุ้นกันว่าเราจะรอดไหมครั้งหน้า <laughs> ไปลุยอะไรกันอีกนะคะมาชิม
ค่ะ จะดีเหรอ อันนี้เลยละกันนะคะ เพราะว่าชอบกินมัสมั่นมาก ๆ เลย
ส่วนของพี่มองไว้ละให้ทายว่าพี่จะกินอะไร
พิซซ่า พิซซ่า
สมัยอยู่ที่นู่นนะกินพิซซ่าตลอดอ่ะ โอ้โห ดีฮะ
สมเป็น signature ค่ะ มันนุ่มพอดีแล้วก็ รสชาติเป็นรสชาติแบบจริง ๆ ของคนที่นี่ อันนี้มาหมดครบความเป็นมัสมั่นใต้
ที่อยากมามากอันนี้ก็คือการดำน้ำนั่นเอง
สิ่งที่คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ทำมาเนี่ยโอ้ท่านทำไว้ดีแล้ว
ก็หลักแล้วจริงๆแล้วก็หนึ่งก็คือใจเตรียมความพร้อม
โอ้อันนี้สำคัญที่สุด มีองค์ความรู้มากกว่านั้นมีเรื่องราวมีสิ่งที่เขาต้องการจะบอกมากกว่านั้นกับโครงการปักสมุดนะคะ